หนูมีวิธีการทำ
เอาว่ะพี่เอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะชื่อ Roblox เฮีย map map อุ้ย
มาแล้ว
map นี้รอมาตั้งนาน map ดีนะเนี่ย map ดี map อะไรครับพี่
jujutsu ชนานิกันก็
เออเป็น map แนวjujutsuทั่วไปอะไรเงี้ยแบบมีท่าjujutsuอะไรอะแต่ map นี้ดีอย่างนี้เว้ยเฮ้ยอืมมันทำลาย map ได้มันทำลาย
นี่พังเลย
map ได้
พูดงี้มาเลยดีกว่าเนี่ยข้างล่างเนี่ย
มาดิมึงมาดิ
ลงมาดิลงมาดิ
เอามาดิ เฮ้ย วัชชา อืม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 โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยวืลูมุสกู
โอ้โอ้โอ้ ว้าว
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวกดป้องกันได้ด้วย อุ้ยเอาเดี๋ยวใช้ไงวะใช้เป็น
หนูหนูกดป้องกันเออบอสกด R ได้ของบอสมี skill พิเศษ R
อืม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  อืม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 
กด R มี skill พิเศษนะ warp ใส่
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
warp เหมือนในนะบอสไอภาคซีโร่เอ้ยไม่ใช่ภาคซีโร่นะภาคย้อยดีโจโจ
เฮ้ยมันใช้
เอ้ยเดี๋ยวบอสตอนตอนบอสใช้ไอ้สีฟ้าเมื่อกี้เสร็จใช่ไหมื
อ มโอ้ยมัน
บอสใช้ท่าแรกเสร็จแล้วกด R บอสจะ warp ขึ้นไปเตะ
ใช่เหรอ
โอ้ยเป็น
เป็นนี้อะไร อืมอืมอืม
หลบได้โอ้โอ้โอ้
อืมอืมอืมอื
เฮ้ยมันมันจะตายวะ
ม พี่อะเป็นไง
เดี๋ยวละ
เป็นไงไม่กล้าเข้ามาเลยละสิ
น่าไอรัน
โอ้ โอ้
อืม อืม
โอ้
อืมอืม
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหฟัน
โอ้ ย ไอ้ช่า อืมอืม
อืมโดนเคาน์เตอร์
โอ้ยเชี่ยเคาน์เตอร์ โอ้
อืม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 
โอ้ โอ้
อืม
โอ้ย แย่แล้วกู ไม่เห็นแม่งจะไอ้นี่ได้เลย
เป็น
อืมโอ้ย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  ไอ้เหี้ยท่าสองกากากเลย
โดนกัน
ไอ้เหี้ยมันจะกันดิกูอยากลองใช้
เกิดไหน ถ้าบอสกดท่าแรกไอ้ท่าสีฟ้าแล้วกด R มันจะขึ้นเตะ
ไหนมาโดนหน่อยดิมันโดนหน่อยดิโหลากาอเดปอเดปท่าแรงกูหน่อย เนี่ยนะ
อืม
อืม
แล้วบอสต้องกด R ให้เร็วกันนะ
โอ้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 ตาแดงด้วยเหี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม โอ้โหเป็น
โอ้ยหลุดไม่ได้ อืมไอ้สัตว์เป็นที่อะไร โอ้
อืม
เฮ้ยท่าโคตรดีเลย
อืมเฮ้ยปุ๊บ
อืมเฮ้ยเชี่ย
อืมอืมอืม
เชี่ย หลุดไง
อืม
อืมเอ้า
โอ้โหแสง
โอ้ยสัส
เหี้ยเก็บเกอร์โลแล้วกัน
เอ้ยมึงจะเก่งทุกแบบที่มันเป็นjujutsuเลยเหรอวะ เฮียเกินไม่ได้สัตว์เนี่ยเดี๋ยวกูฟ้องทนายเลย
Objection เฮ้ย โอ้
โอ้ย โอ้ย
ร้องตั้งนาน
โอ้
โอ้คุณเซงเราไม่ออกไปเลยหนีเลย
โอ้ ยล้าวเลยเฮีย เฮ้ย ทำเลกูเสียเปรียบไอ้สัตว์
ไหนตรงไหนไม่เสียเปรียบวะ โอ้ ปีนเลย
เฮียทำเลมันเสียเปรียบไปเฉยมันก็มึงโดนกูตบเน่าไปแล้ว
ไอ้
เอออย่ามาเก่งนักมึงอ่ะ หน้าตาก็น่าเกลียดเลย ดูดิยิ้มไม่ลูกตาก็ไม่มีมีแต่ปีกเป็ดเฮีย
เอาไงวะ
อืมวีรมูสกู
โอ้โห
อืม
เฮ้ย
อืมใช่
ไปลงไว้ฉัน
เอ้ย อืมอืม โอ้ เอ้ย
ทำเลเสียเปรียบใช่ไหม ไปเล
เอ้
ยโอ้
ย
ไม่
เฮ้ยมันไม่ล่วง เฮียกูก็นึกว่าล่วงแล้ว เอ้ย เอ้ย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  อืมอืมไอ้เหี้ย
โอ้ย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 
อืม
รัวเลยเฮ้ย
เหี้ยขี้ไก่เอ้ย
คนเก่งอยู่แล้วเอามันหายไปไหนวะ มันขึ้นจบแล้ว
ช้าจังเลย กูเปิดให้กูเปิดให้
ไอ้เหี้ยไอ้ตกตึกอีกแล้ว
มาดิวะมาดิ
อ่า น่าไอ้
มาดิ อืมโอ้ย
มาแล้ว
วีรบูสกู อืม ปุ่มเอ้าเฮ้ยเอ้ย อืมเลสบู นี่ เฮ้ยสุด
ครับพี่เหรอ
อืมอุ้ยมันขัดได้ อืม โอ้ยกันไม่อยู่
ว้า
โอ้
อื
แม่งไปไหนวะลูกแดงกูอืม
มโดนเตะ
อืม อืมอืมหมดแล้วก็ยังไง โอ้ อืม
หนีเลย
มาดิ ไอ้สัส อืม โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
พี่ดูนี่
เป็น อะไร ไอ้เหี้ย โอ้ยหลอก
อืม วิลมูสกา
โอ้
โอ้ย
ย ปิวเลย
ตูมเป็นไง
ไอ้เหี้ยก็นึกว่าจะกดอันตีไอ้เหี้ยแม่ง แม่งเบ่งพลัง เฮ้ยไปไหนวะ
มีทางขึ้นไหมเนี่ยทางขึ้นขึ้นไม่ได้วะ
ไอ้นม
แล้วดูดิ ดูตัวดิพี่ดูตัวดิ
ไม่รู
ตุ๊กตาเนี่ยเขาเรียกว่าไงวะ
้ เบียร์ไม่ใช่เดี๋ยว
ไม่ใช่ดิมันมีไอเพลงนั่นอ่ะมันมีไอตุ๊กตาตัวนึงไอตัวฟ้า
ไอ้ที่มันหมุนหมุน
เอออะไรเด็กๆอ่ะ
เอาไงวะ เอาไงวะ
มันที่อ่ะ
มีแอคโชว์ป่ะ
อืมแอคคืออะไร อืม เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย เอ้ย เอาเลดบูกูใช้ไม่ติดโอ้ย อืม อืม เลดบู เอาแล้วอ่ะเอาเดี๋ยวเลือดไม่เต็มอ่ะ
เออ โอ้โห
เฮ้ยพี่ดูนี่ดิ โอ้ยยังไม่โดน
領域
โลยิสเจงคอยเอ้ย
โอ้ยกลางเร็วกว่าเว้ย
เอ้ยกดของกันนี่กูกดก่อนนะอืม อืมกูกดก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
โอ้ย
เชี่ย กดท้องกันเหรอแต่กูกดก่อนนะ โอ้ย ไอ้เหี้ยมึงตายเป็นฮานามิเลยสัตว์นี่ผลการเป็นฮานามิเลย
อืม
อ่ะ
ทางลงอยู่ไหนวะ
เอ้ยผลการเล่นฮานามิ อยู่นี่ไงมึงก็อยู่ไหน
ไงจริงขึ้น
อืม
ได้ยินเสียงเนี่ยหาตัวไม่เจอ
อ่าเดี๋ยวพี่ยิงกันฟ้า
โอ้
อืมอยู่นี่
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ อืม อืมอืมอืมไอ้เหี้ย
ว้า
โอ้ยแม่งหลุดบล็อกโอ้ยเหี้ยไอ้แสบ
อืม
เหี้ยท่าหมด โอ้ย ไอ้สัส โอ้ย เอ้ยบิดท่า
โอ้ยเกือบแล้ว
อืม
เออว่าท่าท่า
ควาย
ท่าสองบอสกด อาร์ ได้เลย
อืม ไอ้ท่าเลดบูลอะนะ
เออ แต่ตอนเนี้ยรับนี่ไปของคุณไป
โอ้ยเชี่ย อืม โอ้ย อืม เลดบูลเชี่ยเอ้ย อืม เดี๋ยวที่มันเก็บเอ้ยพี่นี่ไงทางขึ้น
ใช่อะ
โอ้ยเอ้ย
โอ้
โอ
ย้
ย
โอ้โหตกลงไปเลย เยี่ยม
โอ้ย
ยืนแอค มันเกือบแล้ว
ชี้เอ้ย
เกือบแล้ว
เออหนีก่อน
เฮ้ยมันหนีลงรู
เออ
ไอ้หนี
มันไม่หนีมันไม่หนีมันไม่หนีอืมโอ้ยเอ้ย
เยี่ย ม ตาย
อ้าว
น่ะ
ไอ้
พี่โป้งอยู่วะโป้งอยู่
เฮ้ยกูขึ้นบันไดอยู่ไอ้เหี้ยแม่งผลักกูร่วงไอ้เหี้ยโป
นั่นแหละนั่นแหละเราจะดูวีรกรรมมันเว้ยวีรกรรมของไอไอ อย่าขึ้นทันปะวะ พี่ขึ้นทันปะวะ
โอ้ยมันมะเร็งอยู่แล้วยิงลูกคิดใส่เลย
ทันทันทันมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันนี่มันมองฟ้าอยู่เฮ้ย เหมือนมันจะเล็งพี่วะ เออ เออเออมาเลยมาเลยแน่จริงมึงเข้ามาฉกเลย เข้ามา
เอาไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้
โอ้ย
ว
ไปเลย
ไอ้เหี้ยทางคนเหี้ย
เฮ้ยไอ้มันเปิดตีเลยพี่พี่สู้มันอยู่พี่ต่อยกับมันหมัดนึงเอ้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างเราสู่สาธารณะพี่เหลามันอยู่พี่เหลามันอยู่มาดิเฮ้ยมาดิมาดิไอ้เหี้ยยิงก็ยิงไม่โดนมุลสเกีย
โอเควะ
ตาไปเขียนที่อะไรกูขัดไว้ไง เฮ้ยโปรโดนพี่เหลาโปร
ไหนวะ
เอาโดนแบนไปแล้วโดนแบนไปแล้วโดนแบนไปแล้ว
โดนพี่เหลา ใช่เหรอโอ้ยโปรโดนกูเหลา สินเทียนอยู่สินหมีปุ้ยใช่
อย่านี่มันเหลี่ยม
เฮ้ยเฮียมาจากไหนเนี่ยโอ้ย ตาย อืม อืมเออ <laughs> อย่างน้อยก็เห็นแล้วว่าพี่พี่ฟัดกระเป๋าพี่มันโคตรเจ๋ง